สวัสดีครับ สวัสดีทั้งช่อง YouTube ครับผม อยู่แบบบ้านๆครับผม ตอนค่ำแรกนี่มาใส่เบ็ดกบครับ <laughs> แต่ว่าผมออกมาค่ำพอครับ กะมืดๆแน่ด้วยครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม นี่ครับผม บรรยากาศครับออกมาใส่ตอนหกโมงแรงจะทุ่มหนึ่งแหละครับ พอดีแล้วภารกิจค่ำครับ ก็เลยออกมาค่ำครับ แต่ออกมาใส่ไว้ครับผม ครับผมนี่วิธีการใส่ของผมครับบอก็คือใส่ร้อยดินครับ กะ เอาหอยหอยไว้ครับ เอาขั้นเบ็ดธรรมดาเท่านี้แหละครับ แต่ว่าเอาปักไว้เหนือดิน กะว่าให้กบน้อยโดดถึงนะครับ นี่นะครับเนาะเห็นเห็นไหมครับ นี่ก็สูงเกินไปเขาก็กดกดกดลงครับ อย่าให้สูงเกินไป อ่าครับผม ประมาณนี้ครับห่างจากดินประมาณสัก สองนิ้วสามนิ้วนี่ครับผม อ่านี่ครับผม วิธีการใส่ของผมครับ อาทิ ตุกๆตักๆเนี่ยเลยครับผม ก็ใส่ไว้ตามชายป่าครับผม อาจจะที่หน้าเจ้าของครับผมเป็นที่หน้า แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนี่เป็น เป็นชายป่าครับเป็นคันคู่กันน้ำไหลลงมาครับ ก็มาใส่แบบ ทางที่แบบ รถ ไถวิ่งแล่นพอดีครับผม ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับก็ กำลังสลัวสลัวครับผมนี่ครับ สลัวสลัว บรรยากาศดีครับตอนแรกครับผมเสียงเขียด แต่หน้าห้อง ดีครับผม เดี๋ยวขันได้จังเลยกะสีท้ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับ มีเขียดหน่อยมานั่งเฝ้าแล้วครับผมนี่ครับ เขียดหน่อยครับอยู่ข้างๆแสงไฟผมนี่ครับ ครับผม มีเขียดหน่อยมานั่งเฝ้าแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับลักษณะการกินของกบน้อยครับผมก็จะ ประมาณนี้ครับในขั้นเบ็ดครับ แต่สูตรนี้นี่ กบใหญ่มันสิหลุดเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เราต้องยามคือยามเบ็ดยามป่าเขานี่แหละครับเราใส่เบ็ดนี่ครับผม นี่ครับคือผมได้มื้อนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็ได้บ่หลายครับได้ประมาณ น่าจะเจ็ดแปดตัวนี่แหละครับผม นี่ครับอาจสิมืดเนี่ยเด้อครับเด้อ นี่ครับกบน้อยครับผม ก็มีเขียดน้ำครับผม ครับผม อาจสิมืดแน่ครับขอโทษขออภัยครับเอา แบบ สไตล์แบบบ้านๆครับหากินกันเลย ถ่ายวิดีโอกับแบบบ้านๆครับผม คลิปนี้ก็ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ